แต่ว่าร้านนี้จริงค่ะ อร่อยอร่อย ปกติแพ้ก็เป็นคนกินแบบยากอยู่นะ แต่ว่าพอกินร้านนี้อ้าวรู้สึกว่าโอเคไม่เปรี้ยวมาก แล้วก็กลมกล่อม เพื่อนๆทุกคนที่ยังไม่เคยทานลองทานนะคะ <laughs> เพราะว่าแรกๆแพ้ก็ พอทานดูแล้วกินดูแล้วครั้งแรกมันยังไม่โอเคมันต้องซ้ำนะอย่างเงี้ยพอเออกินอีกรอบหนึ่งอ่ะมันก็โอเคนะอร่อยดีนะคะ
อ่ะค่ะแม่คะเดี๋ยวช่วยเอาอันนั้นดีค่ะสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้รับบท เอ็ม ซี น้องไนนะคะน้องไนรับบทเป็นผู้ดำเนินรายการในเฉพาะส่วนนี้นะคะ อันนี้คือผักกาดขาวนะคะ ที่ไนฝากพ่อซื้อมาเมื่อหลายวันแล้วไนมาทำกิมจิค่ะเพราะว่าไนได้ซอสหมักกิมจิแบบสำเร็จรูปมาแต่ว่าไนก็ต้องมาทำในส่วนของผักกาดขาวเองไนไปดูสูตรมาอีกทีนะคะผักกาดขาวนี้ หั่นครึ่งค่ะผ่ามีดมาถึงตรงนี้นะคะ แล้วก็ฉีกมันออกค่ะ ต้องฉีกออกนะคะ เพราะว่ากิมจิมันจะได้ซึมเข้าไปได้เนาะแล้วก็ เอ่ออันนี้นะคะก่อนที่เราจะมาแช่น้ำเนี่ยเราต้องเอาเกลือนะคะโรยไปตามซอกตามมุมของผักกาดขาวนะคะ เพื่อให้เกลือเนี่ยทำให้ผักกาดขาวมันนิ่มนะคะ เวลาทำกิมจิมันจะได้ไม่กรอบไม่แข็งมันจะไม่อร่อยนะคะ ก็มีคนบอกมาอีกทีค่ะ <laughs> นายก็จริงๆนายก็ไปดูเขามาอีกทีเนาะโอเค แล้วทีนี้พอโรยเกลือเสร็จแล้วนะคะเราก็ต้องมาแช่น้ำค่ะ แช่น้ำแบบนี้นะคะเอาคว่ำหรือหงายก่อนก็ได้ค่ะประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะคะ ตามที่เขาบอกมานะคะ
ค่อนข้างใช้เวลาเนาะ
ใช่ต้องใช้เวลาค่ะ เพื่อให้กิมจิเอ้ยกิมจิอะไรนะ <laughs> เพื่อให้ผักกาดขาวมันนิ่มนะคะเราก็ถ้าน้ำมันไม่ท่วมอันนี้กะละมังถ้วยที่นายเอามาใส่มันค่อนข้างเล็กนะคะ
เราก็หาอะไรมากด
เราก็ค่อยพลิกมันมาอีกด้านหนึ่ง
กลับด้าน อืมกลับด้าน
อีกสักครึ่งชั่วโมงหรือว่าชั่วโมงหนึ่งก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆให้มันนิ่มนะคะ แล้วเสร็จแล้วเราจะมาดูขั้นตอนต่อไปกัน
เดี๋ยว
ตอนนี้ขอปล่อยน้องไว้ก่อนประมาณสี่ถึงห้าชั่วโมงนะคะ
ห้าชั่วโมงเดี๋ยวจะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็แช่ผักกาดขาวมาครบสี่ชั่วโมงแล้วโดยประมาณนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าเป็นยังไง นี่ค่ะ เราจะเห็นว่าผักกาดขาวนี้มันนุ่มแล้วนะคะ มันจะไม่ไม่เขาเรียกไม่แข็งนะคะ มันจะนิ่มๆแล้วนะ
พอโดนน้ำเกลือมันจะนิ่มอยู่
ใช่ค่ะ นี่เห็นไหมมันจะแบบมีความ เออเขาเรียกย้วยเหรอเรียกย้วย
อืม ก็มันนิ่มว่างั้นเถอะนิ่มดีแล้ว
นิ่ม ใช่แล้วเราจะเอาน้องนะคะ ไปล้างน้ำเปล่าหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็จะพักไว้ให้น้ำมันสะเด็ดออกเนาะไปไปกัน ค่ะ ตอนนี้เราล้างน้ำออกเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็จะคว่ำผักกาดไว้นะคะ ให้น้ำตามด้านในเนี้ยมันไหลออกมา แล้วหลังจากที่ น้ำไหลออกมาได้เออเยอะพอประมาณแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่ม ทาตัวซอสกิมจิที่เราได้มากัน อันนี้ค่ะ เป็นแบบสำเร็จรูปเลยนะ อันนี้แช่มาหลายวันแล้ว
ไหนดูมาใกล้ๆดิ
ได้กดตรงกลางด้วยให้โฟกัสนะคะ
เห็นแล้วอืม
นี่นะ อันนี้เราสั่งมาในเอ่อในไลน์แมนนะคะ ครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้ว แต่มันยังไม่เสียนะ
นานมาแล้วนะ
ได้สองสัปดาห์แล้วค่ะ เราก็จะมาทากันเดี๋ยวรอพักอันนี้ไว้ก่อน
อืม
อันนี้นะคะ เป็นซอสที่เมื่อกี้ให้ดูไป เมื่อกี้เราให้ดูไปแล้วเนาะ แต่ว่ามันไม่ชัดเพราะมันมีอีกถุงซ้อนอยู่ อันนี้นะคะ เราซื้อมา ไม่เชิงว่าซื้อสิเหมือนเขาแถมให้เรามากกว่า โอเค
ทุกคน
เดี๋ยวเราไปดูกัน คุณแม่ หลังจากนี้เราไม่ได้รู้วิธีลง เอ้ยหมายถึงว่าเราต้องเทลงเลยป่ะ
เอาให้ทั่วนั่นแหละ
แล้วเราก็ต้องมาคอยนี่เทลงนี่ก่อนดีกว่า เดี๋ยวในเทลงนี้ก่อนนะ ซอสแบบ
เหมือนซอสมะเขือเทศเลย
สำเร็จรูป ใช่แล้วทุกคนอยากให้ได้กลิ่นมากเลยกลิ่นมันเป็นยังไงไม่รู้อ่ะ
หอมนะ แม่ว่ามันหอมดิ
มันก็หอมดี โอเค
ตั้งไว้ อาจจะขยุกขยุยหน่อยนะคะเพื่อนๆไม่เป็นไรเรามือใหม่
ใช่แล้วเราก็จะมาอย่างนี้
แล้วทำยังไงแล้วเลงเลยเหรอ
เราต้องเอามันมาทา
เดี๋ยวนะแม่อ่า
ต้องทาทีละชั้นไป
อ๋อทาให้ทั่วอย่างนี้
ใช่
นะคะเพื่อนๆ อันนี้คือกิมจิสำเร็จรูปของเรานะคะ
ใช่ค่ะเป็นซอสค่ะ
เป็นซอสที่เขาปรุงมาเสร็จเรียบร้อยอุ้ยแต่หอมนะคะ
หอม
อืมน่าอร่อยนะคะเพราะว่าวันนี้เราจะทำเนื้อย่างกินกันนะคะไอตัวนี้ก็คือสามารถกินได้เลยไหมวันนี้
กินได้เลย
กินได้เลยใช่ไหมคะเพราะว่า
แค่ถ้าทิ้งไว้มันจะเปรี้ยว
อ๋อ
มันจะ
วันนี้อาจจะเปรี้ยวเปรี้ยวไหมวันนี้จะมีรสชาติเปรี้ยวไหมถ้าเรากินเลย
ต้องชิมเนี่ยแม่ลองชิม
ไม่เป็นไรเรายังไงเราก็กินผักได้อยู่แล้วแค่มันได้กลิ่นกิมจิเนาะ
อืม
เรามีส้มผักหอมบัวน้าต่ายเอามาให้ไง <laughs> กิน
อ่า กินคู่กัน
กินคู่กันได้นะ
คืนนี้แย่งกันเข้าห้องน้ำเลยนะคะ
เอาได้นะโอ้ยไม่เป็นไรแม่ธาตุแข็ง ส้มผักไงที่น้าต่ายเอามาให้ไง
อืม
ผักกะหล่ำใส่ต้นหอมอะอร่อยเหมือนกัน
อ่า นี่เราก็ละเลงไปขอบคุณส้มผักของน้าต่ายด้วยนะคะ
ให้ทั่วเลย อืมอร่อยมากๆเลยส้มผักน้าต่ายนะคะ อยากได้สมุนไพรนะจ๊ะต่ายพี่แพรรออยู่นะจ๊ะ
พี่ต่ายจำให้
ใช่น้าต่ายบอกว่าจะเอาสมุนไพรมาให้สมุนไพรนัวๆเวลาใส่พวกบรรดาต้มๆแกงๆนึ่งๆมันจะอร่อยสมุนไพร อันนี้ก็คือ ใกล้ได้ยัง
นี่ได้แล้ว
ได้แล้วเหรออ๋อตัวนี้ได้แล้วทั่วยังข้างในทุกซอกมุม
เดี๋ยวมันจะรู้สึกมันจะเดี๋ยวมันจะซึมหากันเอง
อืมเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวมันจะไหลหากันเองต้องต้องเทอีกไหม
ต้องเทอีกก็เหลืออีกอันนึงแม่เทให้หน่อยได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวแม่คัดก่อน หลังจากไอ้หัวนี้เสร็จเรียบร้อยก็หมดไปแล้วนะคะหนึ่งช็อต แพรก็เลยจะต้องมา เทใหม่อีกรอบนึงนะคะ อ่าจัดไป
หรือว่าใคร รู้เคยเคยทำกิมจินะคะสามารถบอกได้นะคะว่าเราต้อง ทาให้มันทั่วกว่านี้ไหมหรือยังไงก็
ขนาดไหน
ติชมได้นะคะแนะนำได้
อันนี้ก็คือเป็นครั้งแรกนะคะผิดถูกขออภัยเอ่อก็คือยังไงอะเราก็เอาให้ทั่วนะเนาะ
ใช่ไนท์เคยดูมาจากในซีรีส์แล้วก็ดูเขาทำแล้วก็จำมานะคะไม่ได้แบบนั่งดูรายละเอียดชัดเจนนะตอนทาน
เพราะเรามั่นใจว่าเนื้อซอสที่เราได้มามันโอเคแล้วไง
ใช่ค่ะเพราะเราซื้อกิมจิร้านนี้มากินแล้วเราชอบหมายถึงไนท์ชอบมากใช่แม่ก็ชอบ
เราชอบมันอร่อยนะคะ
ไนท์ก็ชอบ
เลย แต่พ่อกินไม่ได้นะกิมจิพ่อกินแล้วพ่อบอกว่ามันแปลกๆไม่พ่อบอกแปลกๆไม่ถูกปากเขาไง
พ่อไม่ พ่อ ท้องเสียเหรอ อ่า
แต่เรากินได้อาหารทุกชาติทุกอย่างนะเราลองได้
เมื่อก่อนไนท์ก็ไม่ชอบ
อันไหนที่ อันไหนที่ถูกใจก็เอามากินซ้ำอะไรเงี้ย
เมื่อก่อนไนท์ก็ไม่ชอบกิมจินะคะไนท์ว่ากิมจิมันอยู่ที่ร้านมันอยู่ที่สูตรของแต่ละคนด้วยแหละแบบว่าบางทีเราก็ชอบอันนี้แต่อีกอันนึงมันเปรี้ยวไปอะไร
อืมแต่อันนี้ไม่เปรี้ยวมากเนาะรสชาติกำลังดีเนาะ
ใช่สำหรับไนท์เนี่ยว่ากำลังดีใครที่ชอบเปรี้ยวก็อาจจะไม่ถูกใจมาก
กิม กิมจิแต่ละร้านมันก็ไม่เหมือนกันนะ แต่ว่าร้านเนี้ยจริงค่ะอร่อยอร่อยปกติแพ้ก็เป็นคนกินแบบยากอยู่นะ แต่ว่าพอกินร้านนี้อ้าวรู้สึกว่าโอเคไม่เปรี้ยวมากแล้วก็กลมกล่อม เพื่อนๆทุกคนที่ยังไม่เคยทานลองทานนะคะ <laughs> เพราะว่าแรกๆแพ้ก็ พอทานดูแล้วกินดูแล้วครั้งแรกมันยังไม่โอเคมันต้องซ้ำนะอย่างเงี้ยพอเออกินอีกรอบหนึ่งอ้าวมันก็โอเคนะอร่อยดีนะคะ
อ่ะค่ะแม่คะเดี๋ยวช่วยเอาอันนั้น
ตอนต่อไป
ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะ
เราก็จะบรรจุ
อันนี้ใส่กล่องเก่านะที่เราสั่งของเขามากิน
นี่ไงที่เราแช่เย็นไว้นะคะ
ใช่ อ่าเราก็จะเอาไว้อย่างนี้ก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอ้ยกระเด็นนะ
ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงนะทุกคน ก็ได้ เป็นไง เราก็ได้สองกระปุกนะคะเพื่อนๆกระปุกนี้ซีกหนึ่ง แล้วก็กระปุกนี้อีกซีกหนึ่ง
อ๋อเราจะเอามากินกับอันนั้นวันนี้อะเนาะ
อืม
เดี๋ยวนายไปเอากันไกรกัน ค่ะ อันนี้นะคะเราเอาใส่กล่องไว้เรียบร้อยแล้ว ส่วนอีกอันนึงทีแรกเราว่าจะใส่กล่องเก็บไว้ แต่เราลืมไปว่าวันนี้เราจะมี
ไหน อันนี้ใช่ไหม
ใช่ ลืมไปว่าวันนี้เรามีเอ่อกิจกรรมต่อไปนะคะ คือกิจกรรมปิ้งย่างนั่นเอง เราจะเอาไว้
ปิ้งย่างกินกับนะคะ
ปิ้ง ใช่ เป็นถือว่าเป็นผักเครื่องเคียงเนาะ ส่วนนี้เราจะเก็บไว้ในตู้เย็น สามารถเก็บไว้ได้ประมาณหนึ่งถึงสองเดือนหรือน่าจะประมาณนี้แหละเพราะในถุงมันบอกมา
ถ้าไม่หมดก่อน
ถ้าไม่หมดก่อนใช่
นะคะ
มันสำหรับใครที่ชอบกินกิมจิจะรู้ว่าไม่นานก็หมดนะคะ
อ่าโอเค เดี๋ยว
เพราะมันก็ไม่เยอะมากเดี๋ยวเราไปดู
เดี๋ยวเจอกันหน้าเตา
ใช่ เราไปเจอกันหน้าเตากันค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็เตรียมสูตร เอ้ย เตรียมสูตรอะไรล่ะ ไม่ใช่ เตรียมของวัตถุดิบ เออ เตรียมหมดแล้ว เราก็จะมีเนื้อนะคะ มีเนื้อวัวมีเนื้อหมู
วันนี้เราจะมากิน
แล้วก็ไส้กรอกไก่นะคะ ส่วนผักเราก็จะมีไหนจะเข้าไปหาเองเนาะ โอเค ผักเราก็จะมีเห็ดแชมปิญองตรงนี้นะคะ นี้เนาะ แล้วก็เห็ดหอมที่ แล้วก็แตงกวาญี่ปุ่นค่ะ แล้วก็สุดท้ายคือ กิมจิของเราไว้น้องหมา น้องหมานะคะ